สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิ คุณผู้ชมคะช่วงที่ผ่านมานครเถาหยวนได้เปิดปฏิบัติการกวาดล้างการค้าประเวณีครั้งใหญ่ โดยเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ก็ได้บุกค้นอาคารแห่งหนึ่งในเขตจงลี่ที่ต้องสงสัยว่าเป็นแหล่งค้าประเวณีนะคะ พร้อมจับกุมชายไต้หวันได้สองคน หญิงไทยสองคน และหญิงชาว Indonesia อีกสามคน ที่ต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณี
怎么了？你自己知道啦。怎么了？哎，你上去，你上去，你上去。
ตำรวจจับชายตรงหน้าใส่กุญแจมือโดยช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบห้าสิงหาคมที่ผ่านมา
嗯，先上去，先上去。
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกค้นอาคารห้องชุดแห่งหนึ่งบนถนนฉางซาเขตจงลี่นครเถาหยวน ที่ต้องสงสัยว่าเป็นแหล่งดำเนินการค้าประเวณี พร้อมจับกุมผู้ต้องสงสัยที่น่าจะเกี่ยวข้องกับการค้าประเวณีประกอบด้วยชายชาวไต้หวันสองคนหญิงไทยที่พำนักเกินวีซ่าสองคนหญิงชาว Indonesia ที่เป็นแรงงานหลบหนีสามคน
哦，我不是哦，工作机先拿着一下，放在里面好不好？你的嘛，对不对？你的贵重的东西要。
และลูกค้าชายที่น่าจะมาใช้บริการอีกหนึ่งคนทั้งนี้จากข้อมูลสถิติของสถานีตำรวจนครเถาหยวนพบว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาจับกุมคดีค้าประเวณีหรือบริการเด็กเอ็นที่ผิดกฎหมายรวมทั้งสิ้น แปดสิบสอง คดี มีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้เป็นหญิงชาวต่างชาติ ห้าสิบแปด คน มากที่สุดคือสัญชาติไทย รองลงมาคือสัญชาติเวียดนาม บริษัทรถไฟความเร็วสูงไต้หวันเพิ่งผลักดันมาตรการตู้โดยสารที่เงียบสงบนะคะ แต่ปรากฏว่าไม่กี่วันก่อนการรถไฟไต้หวันก็เกิดกรณีผู้โดยสารพูดโทรศัพท์เสียงดังรบกวนคนในโบกี้รถไฟเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตักเตือนก็ถูกด่าทอกลับมา สุดท้ายจึงต้องเรียกตำรวจมาบังคับให้ผู้โดยสารคนดังกล่าวลงจากขบวน ทั้งยังเจอโทษปรับอีก หนึ่งหมื่น เหรียญไต้หวัน
ชายรายนี้ถูกหัวหน้าขบวนรถไฟตักเตือนเนื่องจากคุยโทรศัพท์เสียงดังเกินไปจึงเกิดการโต้เถียงกันขึ้น
我不是懂那么啰里啰嗦的法律，你比我还懂哎哎，铁路警察、列车长，哎，不要碰到我，你我没有碰你哦。
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นบนขบวนรถไฟด่วนจื้อเฉียงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ชายรายหนึ่งไม่ยอมรับฟังการตักเตือนทั้งยังพูดจาหยาบคาย จึงถูกหัวหน้าขบวนรถไฟเชิญลงจากรถที่สถานีรถไฟไถจง และถูกปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น เหรียญไต้หวันตามกฎหมาย
因为它会影响到其他旅客的呃安宁嘛，哈，以及是影响到通行的动线，这些我们就会给他劝导，不听劝阻的，我们就可以跟他解除运送契约。
เพื่อรักษาความสงบภายในตู้โดยสารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้เป็นต้นไป บริษัทรถไฟความเร็วสูงจะเริ่มใช้มาตรการตู้โดยสารเงียบสงบ โดยกำหนดให้ผู้โดยสารที่ต้องการโทรศัพท์ออกไปคุยนอกประตู สวมใส่หูฟังขณะฟังเพลงหรือดูวิดีโอ และพูดคุยภายในตู้โดยสารด้วยเสียงเบา เพื่อไม่รบกวนผู้อื่น หากเตือนแล้วไม่ฟังทางบริษัทสามารถเชิญผู้โดยสารลงจากรถได้
คุณผู้ชมคะเนื่องจากความไม่แน่นอนด้านภาษีศุลกากรของสหรัฐ ประกอบกับแรงกดดันที่สหรัฐต้องการให้ไต้หวันเปิดเสรีภาษีนำเข้ารถยนต์ ส่งผลให้ตลาดรถยนต์ในไต้หวันซบเซาอย่างหนักนะคะ ผู้บริโภครอคอยการยกเว้นภาษีที่จะทำให้ราคารถถูกลง ส่งผลให้ตอนนี้ที่ท่าเรือไทเปเพียงแห่งเดียวมีรถยนต์นำเข้าจอดสะสมกว่า สามหมื่น คันแล้ว
ท่าเรือไทเปเต็มไปด้วยรถยนต์นำเข้าจำนวนมาก เนื่องจากอัตราภาษีศุลกากรระหว่างไต้หวันกับสหรัฐยังไม่ได้ข้อสรุป และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา สภาบริหารไต้หวันก็ยืนยันว่าสหรัฐต้องการให้ไต้หวันยกเลิกการเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์จากสหรัฐ ทำให้หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าอาจเพิ่มความลังเลใจในการซื้อของผู้บริโภค
我想现在从台北的八里港到台中港，已经塞满了数万辆的新车哈，任何一个车商都会受不了。二零二六的车会出来，那二零二五的车还没开始卖，当然二零二五的车到明年一定会更下修价格来出清。
จากการคำนวณต้นทุนรถยนต์นำเข้าในปัจจุบันหากเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลขนาดไม่เกิน สองพัน ซีซี จะมีต้นทุนอยู่ที่ สอง ล้านเหรียญไต้หวัน เมื่อรวมภาษีศุลกากร ภาษีสินค้าและภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ราคาจำหน่ายรวมจะอยู่ที่ประมาณ สามล้านแปดหมื่น เหรียญไต้หวัน อย่างไรก็ตามหากไต้หวันยกเว้นการเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์สำเร็จรูปจากสหรัฐ ราคาจำหน่ายจะลดลงเหลือเพียงประมาณ สองล้านหกแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญไต้หวัน หรือคิดเป็นส่วนต่างราว สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน เหรียญไต้หวัน
越早讲，越不会让我们市场产生这种焦虑，产生这种向后延迟消费的情况。
อย่างไรก็ดีสำหรับประชาชนที่ต้องการซื้อรถยนต์สภานิติบัญญัติไต้หวันก็มีแผนขยายระยะเวลามาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้ซื้อรถใหม่ออกไปจนถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยผู้ที่ถือครองรถยนต์เก่าไม่น้อยกว่าหนึ่งปีและแจ้งทำลายซากรถเก่าที่ผลิตมานานกว่าสิบปีหากซื้อรถใหม่และดำเนินการจดทะเบียนภายในหกเดือนก่อนหรือหลังการทำลายซากรถเก่าหรือส่งออกจะได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษี หนึ่งแสน เหรียญไต้หวัน
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางทะเลกระทรวงคมนาคมไต้หวันจึงเปิดเส้นทางเดินเรือระหว่างเผิงหูถึงจีหลงนะคะซึ่งใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนักวิชาการเผยว่าเส้นทางเดินเรือมีข้อได้เปรียบด้านราคาตั๋วที่ถูกกว่าแต่ยังจำเป็นต้องพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกและเอาชนะความท้าทายสภาพแวดล้อมทางทะเลให้ได้
เดินเล่นผ่อนคลายบนดาดฟ้ารอชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนักท่องเที่ยวกว่า สองร้อย คนโดยสารเรือสำราญที่ออกเดินทางจากเผิงหูไปยังท่าเรือจีหลงภายในเรือมีการจัดแสดงดนตรีมายากลพร้อมเตียงนอนและอาหารให้บริการด้วยทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับประสบการณ์ท่องเที่ยวมิติใหม่สุดประทับใจหลังใช้เวลาเดินทางราว สิบเอ็ด ชั่วโมงก็ถึงท่าเรือจีหลงอย่างปลอดภัยในช่วงเช้าตรู่ของวันถัดมา
可能有一点久了。如果就是说我们回北部的话，在那边就是当做有住宿那种感觉，其实也是可以的。
ผู้ว่าเผิงหูนำทีมเจ้าหน้าที่เทศบาลทดลองใช้บริการเรือสำราญโดยหวังให้การเดินทางด้วยเรือจะกลายมาเป็นเส้นทางประจำและจะมีการพัฒนาปรับปรุงบริการบนเรืออย่างต่อเนื่องเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและเพิ่มทางเลือกในการเดินทางกลับภูมิลำเนาให้แก่ประชาชนแม้ระยะเวลาในการเดินทางจะค่อนข้างยาวนานแต่เมื่อเทียบกับราคาตั๋วเครื่องบินขาเดียวที่สูงกว่า สองพัน เหรียญไต้หวันแล้วการเดินทางด้วยเรือยังคงได้เปรียบด้านราคาอย่างชัดเจน
夜游的话，你可以省一个晚上的旅宿费用啊。 <laughs> 那如果你你你团费的话，你最少啊，如果搭船，你就可以省三千块以上。
海象的问题，稳定度来讲的话，可能有时候比较受影响，一定要有这个附加的服务，让人家感受到那个 C P 值，好，以后有价值。
กระทรวงคมนาคมไต้หวันเปิดเผยว่าในปีหน้าจะยังคงเดินหน้าดำเนินโครงการทดลองให้บริการเรือสำราญเพื่อการท่องเที่ยวต่อไป ส่วนเส้นทางเผิงหูจีหลงจะกลายมาเป็นเส้นทางประจำหรือไม่นั้นกุญแจสำคัญคือการเพิ่มจำนวนเรือ
เมื่อวานนี้ที่รัฐแอริโซนาสหรัฐอเมริกาเกิดพายุฝุ่นพัดถล่มรุนแรงนะคะ พายุฝุ่นขนาดมหึมามีความยาวหลายกิโลเมตรและมีความสูงหลายร้อยเมตรค่ะ พัดเข้าปกคลุมทั้งเมืองราวกับฉากในภาพยนตร์ ประชาชนกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คนประสบปัญหาไฟฟ้าดับ และเที่ยวบินต้องหยุดทำการบินชั่วคราว กล้องวงจรปิดในเมืองฟินิกซ์จับภาพช่วงที่พายุฝุ่นพัดถล่มไว้ได้ ขณะที่กลุ่มฝุ่นค่อยๆรวมตัวกันจนกลายเป็นม่านฝุ่นขนาดใหญ่มหึมา ก่อนจะก่อตัวเป็นกำแพงฝุ่นในเวลาอันรวดเร็ว ภาพที่เห็นมืดมัวไปหมด จากนั้นก็มีฝนตกลงมา กระบวนการที่พายุฝุ่นพัดถล่มเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ในช่วงฤดูร้อนและฤดูมรสุมพื้นที่ทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา มักเกิดพายุฝุ่นขึ้นบ่อยครั้ง กระแสลมที่เกิดจากการปะทะอากาศรุนแรง จะพุ่งกระแทกพื้นดินด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแผ่ขยายออกไป หากลมแรงจนพัดผ่านบริเวณทะเลทรายหรือพื้นที่เกษตรกรรมที่มีฝุ่นทรายมาก ก็จะพัดพาฝุ่นทรายจำนวนมหาศาลลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า และถาโถมเข้าทำลายเมืองต่างๆ ที่อยู่ตามแนวพายุ โดยพายุฝุ่นลักษณะนี้มีชื่อว่าฮาบู ขอบคุณที่ติดตามรับชม T E D Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะจากกันด้วยภาพแมวตำรวจที่ชิลี แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ